สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา ดูดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกุมภ์นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าชาวราศีกุมภ์ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนในตรงนี้นั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่า ชาวราศีกุมภ์ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนในตรงนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ขอดูพลังงานตัวตน ของคุณและก็ของเขากันก่อนเลยนะคะ ตัวตนของคุณนะคะได้ The Magician นะคะ ได้ Ace of Wands Two of Pentacles Three of Pentacles นะคะ Queen of Cups แล้วก็เป็น Nine of Pentacles นะคะ Nine of Pentacles ในตรงนี้นะคะ กำลังจะบ่งบอกถึงการที่คุณนั้นมีความรู้สึกดี มีความรู้สึกพึงพอใจแล้วก็โอเคกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ซึ่งคุณนั้นรู้ดีว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั้น เป็นไปในทิศทางใดนะคะ คุณเหมือนกับว่าคุณรู้แล้วว่า ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของคุณอ่ะมันกำลังดำเนินเดินหน้า หรือมันเป็นไปในทิศทางที่คุณนั้นจะต้องเข้าใจแล้วก็ เหมือนกับยอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างในตรงนี้นะคะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในตรงนี้ที่คุณมองว่าจะต้องพยายามหรือ จะต้องเข้าใจในตรงนี้ มันต้องมีความอดทนด้วยนะคะ รวมถึงการมีความอดทนอดกลั้นในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ซึ่งคุณนั้นคุณก็รู้ดีและคุณก็ยอมรับได้ เพราะฉะนั้นแล้วตัวตนของคุณในตรงนี้มี Queen ด้วยนะคะ มี Queen of Cups อยู่ในตรงนี้นะคะ บ่งบอกถึงการที่คุณนั้น รับได้ทุกสถานการณ์ รับได้ทุกวิถีทาง และก็ช่องทางนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้น ตัวคุณนั้นรับได้ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าพลังงานในตัวตนของเขานั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในเมื่อคุณโอเคกับสถานการณ์เหล่านี้ แล้วก็รูปภาพบรรยากาศในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณโอเคดีหมดทุกอย่าง แต่ว่าคุณจำเป็นจะต้องเหมือนกับมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในตรงนี้ คุณรู้แล้วคุณยอมรับได้ แล้วตัวเขาล่ะคะ จะเป็นอย่างไร Six of Wands King of Pentacles Queen of Swords Four of Swords The Death นะคะ ในตรงนี้เรามองเห็นถึงว่าตัวเขานั้นจะไม่ยอมปรับเปลี่ยนหรือ ยอมรับกับพลังงานเหล่านี้ของคุณนะคะ เพราะว่าเขามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไปในตรงนี้มันรู้สึกหนัก เหนื่อยแล้วก็จะต้องพยายามมากจนเกินไป เขาไม่พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนพลังงานนี้ เขาไม่พร้อมที่แล้วเขาก็ไม่โอเคด้วยกับความสัมพันธ์ที่ต้องพยายามอะไรในตรงนี้ เขาเหนื่อยเขาท้อเขาต้องการจบหรือแก้ไขปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรตรงนี้นะคะ เพราะว่าเรามองเห็นถึงว่าในตัวตนของเขาอ่ะเขาไม่พร้อมเลยนะกับการที่จะต้อง มาต่อสู้หรือพยายามอะไรใดๆในตรงนี้ในพลังงานนี้นะคะ ซึ่งตัวตนของเขาในตรงนี้น่าจะเป็นพลังงาน ที่เกิดขึ้นนะคะ ที่เห็นในตรงนี้นะ เป็นพลังงานชาวธาตุไฟ ชาวธาตุดิน แล้วก็ชาวธาตุลมนะคะ นะคะ เป็นพลังงานนะคะ ในตรงนี้เนาะ เป็นชาวธาตุลม ชาวธาตุดิน ชาวธาตุไฟ สิ่งที่เรามองเห็น ในตรงนี้นะคะ แล้วก็ ในพลังงานของ Four of Swords ในตรงนี้เป็นพลังงานของชาวราศีตุลได้นะคะ เป็นชาวตุลได้ แล้วเราก็มองเห็นถึงชาวธาตุน้ำนะคะ The Death ราศีพิจิกนะคะ ในตรงนี้เนาะ แล้วก็เราก็จะมองเห็นในตรงนี้ได้ว่า คนคนนี้เป็นชาวราศีตุลวันที่ วันศุกร์เนาะหรือวันที่9ได้นะคะ วันที่9วันศุกร์เดือนตุลาคมในตรงนี้ได้ นะคะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าในช่วงของเดือนตุลานี้คุณเจอเขาพบเจอเขา หรือมีเหตุที่ต้องทำอะไรร่วมกันกับเขาในตรงนี้นะคะ วันที่9เดือนตุลานะคะได้นะคะ ที่เรามองเห็นก็จะเป็นพลังงานประมาณนี้นะคะแล้วก็ มีSix of Wands นะคะ Six of Wands ในตรงนี้เป็นชาวราศีสิงห์ ดาวพฤหัสเนาะ มีดาวพฤหัส กุมลัคนาตัวตนของเขาอยู่ในตรงนี้นะคะ บ่งบอกได้ว่าคนคนนี้นั้น มีความใจอ่อน มีความเมตตา มีความขี้สงสาร แล้วก็มี ความคิดเยอะ ความคิดมากนะคะ ในตรงนี้เนาะ มันเป็นลักษณะอาการว่าคนคนนี้นั้นในความสัมพันธ์เนี้ยที่เรามองว่า เขานั้นไม่อดทนอ่ะ ไม่ใช่ว่าเขานั้น ต้องการที่อยากจะจบความสัมพันธ์ในตรงนี้อย่างโดยง่าย แต่เขามองว่าถ้าหาก สิ่งใดที่เป็นของเขา เขาจะไม่ต้องพยายาม แต่ถ้าสิ่งใดที่ต้องพยายามหรือยากจนเกินไป นั่นหมายความว่าไม่ใช่ของเขา และเขานั้นก็จะสละทิ้งไปโดยง่ายนั่นเองนะคะ เพราะว่าในเมื่อไม่ใช่ของเขา เขาก็ไม่อยากได้เนาะในตรงนี้นะคะ นั่นก็รวมถึงความหมายที่ว่า ถ้าหากความสัมพันธ์ของเราไปกันได้ยาก ก็หมายความว่าเราไม่ใช่คู่กันนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณพลังงานประมาณนี้นะคะ นี่คือตัวตนของคุณ ตัวตนของเขานะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณ และคุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะ ตัวตนของคุณก่อนเลยนะคะ คุณได้ Two of Pentacles นะคะ Nine of Pentacles Page of Pentacles Six of Cups The Hermit ในฝั่งของคุณบ่งบอกได้ว่าคุณเองก็ลังเลต่อการที่จะเริ่มต้นหรือไปต่อในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณเองมีความรู้สึกดีนะ มีความคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ก็จริงแต่คุณลังเล คุณไม่พร้อมที่จะ ก้าวหน้าอย่างเต็มที่ คุณยังไม่พร้อม คุณพร้อมที่จะเรียนรู้ คุณ พึงพอใจกับการที่จำเป็นที่ต้องอยู่ตรงนี้ก่อน เรียนรู้ก่อน ให้เวลากับความสัมพันธ์นี้ก่อน คุณมีความยืดหยุ่นในตัวตนได้ มีความยืดหยุ่นในความสัมพันธ์ได้ สิ่งใดที่ไปไม่ได้ คุณให้เวลากับสิ่งเหล่านั้น สิ่งใดที่ ดูเหมือนยังไม่ถึงเวลา คุณก็รอได้ เป็นพลังงานที่คุณนั้นมีความยืดหยุ่นให้กับตนเอง และก็ความสัมพันธ์นี้ในตรงนี้นั่นเองนะคะ แต่เรามาดูกันนะคะว่าตัวตนของเขานั้นเป็นอย่างไร ความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไร ได้ Two of Wands Six of Wands Ace of Pentacles Nine of Wands Queen of Swords คือในตรงนี้นะคะ ในพลังงานของเขานะ มีความดุดันเดือด ร้อนเดือดเลยนะคะ ในตรงนี้เนาะ ก็คือ ไม่มีความใจเย็นในสิ่งที่เรามองเห็น ในตรงนี้เรามองเห็นถึงความร้อนรุ่มภายในใจ แต่ถามว่าเขาพร้อมที่จะศึกษาและเรียนรู้และให้เวลาไหม ใช่ ให้เวลาแต่ว่าไม่มีความยืดหยุ่นเหมือนอย่างคุณ คุณยังมีความพลังงานที่มีความใจเย็น พลังงานใจเย็น แล้วก็พร้อมที่จะยอมรับ รับฟังทุกสิ่งอย่าง เหมือนมีเหตุและผลมากขึ้น แต่ของเขานั้นจะมีความอารมณ์ เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของเขา หรือในฝั่งของเขาในตรงนี้ ถามว่าเขายอมรับไหม ใช่ เขายอมรับ และเขาพร้อมที่จะเรียนรู้ แต่ว่าเขาไม่พร้อมที่จะให้เวลาเหมือนกับเขานั้น ถ้าเรียนรู้แล้ว ศึกษาแล้ว รู้แล้วว่ามันยาก เขาก็จะไม่ไปต่อเท่านั้นเองนะคะ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันเป็นเหมือนกับในฝั่งของเขาอ่ะ มันจะเป็นการที่ คิดเร็วทำเร็ว เดินหน้าเร็ว แล้วก็จบความสัมพันธ์โดยเร็ว มันเป็นการตัดสินใจโดยการฉับพลันในการที่ มันเป็นการที่ด่วนเหมือนกับ ด่วนสรุปอะนะคะ ในตรงนี้เนาะในฝั่งของเขา แต่ของคุณนั้นอาจจะเป็นลักษณะอาการว่าไม่ได้ด่วนสรุปนะคะ แต่ว่าคุณนั้นจะรอ รออย่างมีความหวัง เพราะคุณนั้นมีความหวังอยู่กับเขา แต่เขานั้นมันเป็นพลังงานร้อน มีความพยายาม มีความเปิดใจ แต่พอไม่ใช่ไม่ได้ในตรงนี้ก็ปิดเลยนะคะ ก็จะเป็นความรู้สึกภายในใจประมาณนี้ว่า ถ้าได้ก็ไปต่อ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ในฝั่งเขาเป็นแบบนั้น แต่ของคุณนั้น ถ้าไม่ได้ก็รอ ถ้าไม่ได้ก็ปรับปรุงแก้ไขหาวิธีทางแก้ไขในการที่จะไปต่อในตรงนี้ แต่ของเขาไม่นะคะ ซึ่งคุณและเขามีความคิดต่างกันนะ แล้วเรามาดูกันนะคะ ในเมื่อเขาคิดแบบนี้แล้ว ความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อไป ได้ The Emperor นะคะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เราก็ได้ Five of Wands นะ Nine of Pentacles Justice Page of Pentacles คือในตรงนี้นะคะ คือจิตใจอะที่มีอยู่ในตรงนี้ก็คือเป็นจิตใจของกันและกัน คือตัวคุณเป็นตัวคุณ เขาเป็นตัวเขาเนาะ อาจจะมีความเป็นตัวตนที่สูงขึ้น คือคุณก็มีความเป็นตัวตนของตนเอง รักตนเอง เขาก็มีอัตราความเป็นตัวตนของตนเอง แล้วก็รักตนเองพอสมควร ต่างคนต่างฝ่ายกลับมาสนใจให้กับตนเอง หรือมอบความรู้สึกที่ดีๆในตรงนี้ที่เคยมีให้เขาในตรงนี้ ดึงกลับมารักตนเองนะคะ แล้วก็ Five of Wands ในตรงนี้เรากลัวเหลือเกินว่าคุณกับเขาในตรงนี้จะมีการเหมือนกับผิดใจกันมีการถกเถียงกันแต่ไม่ถึงกับขั้นทะเลาะวิวาทหรือร้ายแรงอะไรใดๆนะคะอาจจะมีการถกเถียงกันเล็กๆน้อยๆและทำให้เกิดความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น และไอ้ความพึงพอใจหรือไอ้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่ๆในตรงนี้มันจะทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่าในทั้งหมดทั้งมวลในตรงนี้คุณเพียงแค่ต้องการที่อยากจะให้สถานการณ์มันดีขึ้น อยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวแต่มันกลับกลายเป็นว่า ไม่ได้เป็นไปอย่างใจไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณนั้นต้องการหรือคาดหวังรอคอยในตรงนี้ นะคะมันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ในจุดที่นิ่ง แล้วก็อยู่ในจุดที่คิดถึงกันเหนื่อยล้าต่อกันในตรงนี้นะคะแต่ในบางเคสในบางกรณีมีการแยกย้ายมีการนิ่งหายมีการเริ่มต้นใหม่นะคะในตรงนี้นะที่เรามองเห็นนะคะ เพราะว่าความเข้ากันไม่ได้มีความต่างกันนั่นเองนะคะมีความพยายามที่อยากจะไปต่อในความสัมพันธ์ในบางเคสในบางเคสก็คือมีความพยายามที่จะไปเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะคะ ในบางกรณีในตรงนี้นะคะมีความที่อยากจะแก้ไข มีความต้องการที่อยากจะแก้ไขในความสัมพันธ์แต่ในบางเคสในบางกรณีไม่ต้องการที่อยากจะแก้ไขแล้วไปเริ่มต้นใหม่เลยนะคะในตรงนี้นะ นะคะเพราะว่าในตรงนี้บ่งบอกได้ว่ามีความคิดมีความรู้สึกที่อยากจะพยายามที่จะเริ่มต้นใหม่เพราะว่าเหนื่อยล้าเต็มทีแล้วกับการที่ อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องนิ่งต้องเงียบที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันหรือไม่ได้ไปต่อกันในตรงนี้นั่นเองนะคะ เป็นพลังงานนั้นนะแล้วเรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะเป็นยังไง เพราะว่าเรามองเห็นถึงการที่ว่า ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสได้เลิกกันสูงหรือมีการจบความสัมพันธ์นี้ได้สูงแต่ในบางเคสบางกรณีก็มีการกลับมา move on กันคืนมาเพื่อที่จะ มาแก้ไขความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะแล้วเรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นอย่างไร ได้ Seven of Swords Ace of Pentacles Six of Pentacles Five of Swords The Death Two of Pentacles Seven of Swords Queen of Cups The Star Two of Wands คือในพลังงานในตรงนี้นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ คือแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนะก่อนหน้าที่กำลังจะเกิดที่กำลังจะถึงปัจจุบันในตรงนี้นะคะ คุณจำเป็นจะต้องพบเจอกับสิ่งที่คุณนั้นจำเป็นจะต้องเหมือนกับพบเจอความจริง พบเจอ การกระทำบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้คุณนั้นมีความรู้สึกเหมือนกับว่า การที่คุณนั้นให้ไปอ่ะ หรือคุณพยายามไปอ่ะ มันเหมือนกับว่ามันไม่ได้ผลอะไรเลยอ่ะ มันเหมือนกับเปล่าประโยชน์อ่ะ ไม่ว่าคุณนั้นจะทำอะไรหรือลงแรงลงทุนอะไรลงไปในตรงเนี้ย คือมันเหมือนกับเปล่าประโยชน์ มันก็เลยจึงทำให้ความสัมพันธ์ในตรงเนี้ย มันเป็นไปในทิศทางที่คุณนั้นต้องการอยากจะจบ ต้องการอยากจะปรับ ต้องการอยากจะเปลี่ยนนะคะ ในบางเคสในบางกรณีต้องการอยากจะจบ แต่ในบางเคสในบางกรณีต้องการอยากจะแก้ไข มันจึงทำให้เกิดการ วนคืนกลับมาในบางเคสที่ต้องการที่อยากจะ แก้ไขในความสัมพันธ์ แต่ว่าก็ไม่แน่ใจหรอกว่าไอการที่เรานั้นอ่ะอยากจะแก้ไขในตรงนี้มันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมไหมไม่ได้แน่ใจ แต่ว่าขอทำในตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อน เพราะยังมีความหวังยังมีความต้องการที่อยากจะพัฒนาต่อ นะคะ นี่คือในเคสกรณีที่ของบุคคลที่ต้องการที่อยากจะแก้ไขในความสัมพันธ์ ส่วนของบุคคลที่ต้องการที่อยากจะจบความสัมพันธ์หรือได้เลิกลากันจริงๆในตรงนี้นะคะ มีโอกาสสูงที่ได้ไปเริ่มต้นใหม่นะคะ แยกย้ายกันออกไป ต่างคนต่างอยู่ในตรงนี้นะคะ ไม่มีการติดต่อสื่อสาร ไม่มีการยุ่งเกี่ยวอะไรกันนะคะ ในตรงนี้นะก็คือเป็นการตัดเลย แล้วเรามาดูกันนะคะว่า คำแนะนำจากไพ่ Romance Angel จะบอกอะไรกับคุณนะคะ ไพ่ Romance Angel กำลังอยากจะบอกอะไรกับคุณ New Love นะคะ ในบางเคสในบางกรณีมีโอกาสที่ ได้เริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะ ได้เริ่มต้นใหม่ที่มีความสุข สุขสมหวังแล้วก็ มีแรงดึงดูดต่อกันนั่นเองนะคะ ก็คือเจอคนใหม่ที่ดีที่ใช่กว่า แล้วก็ ให้ความ เชื่อมั่น ให้ความมั่นใจในความสัมพันธ์นะคะ ก็คือเจอคนที่ถูกใจแล้วก็ เป็นคนที่มีจิตใจที่มั่นคงเหมือนกัน มีความรู้สึก มีความเข้ากันได้ดีนั่นเองนะคะ แล้วก็มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันสูง นะคะ เหมือนกับว่าเจอคนใหม่ในครั้งนี้ จะเป็นเหมือนกับเจอคนที่ไม่ปิดกั้น มีอะไรก็เปิด มีอะไรก็บอกอะไรประมาณนี้นะคะ จะเป็นอารมณ์นั้นนะ แล้วก็ chemistry นะคะ separation นะคะ แล้วก็ playfulness express your love แต่ยังไงแล้วคุณก็จำเป็นที่ต้องแสดงถึงความรักถึงความรู้สึกที่คุณนั้นมีให้ต่อเขานะคะ ว่า ถึงแม้ว่าตัวคุณนั้นจะรู้สึกเหมือนกับว่าความรักครั้งใหม่ในครั้งนี้มันเป็นความรักที่สุขหอมหวาน มันเป็นความรักไม่ว่าจะเป็นในเคสของคนเริ่มต้นใหม่ ของคนที่ต้องการแก้ไขอะไรก็ตามในตรงนี้นะคะ ล้วนแต่ว่าเป็นครั้งใหม่ แก้ สิ่งเก่าๆถูกแก้ไขก็เป็นสิ่งใหม่ หรือเป็นการเริ่มต้นใหม่ก็เป็นสิ่งใหม่ได้เช่นกัน New Love ในตรงนี้บ่งบอกได้ว่าทุกๆการเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นใหม่หรือแก้ไขอะไรก็ตามในตรงนี้นะคะ จะนำพาซึ่งความรักความรู้สึกและก็ความสุขมาให้กับคุณ ถึงแม้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดี มีเคมีเข้ากัน มี ความที่เรานั้นต้องการมาและเราได้รับไปได้อย่างสุขสมหวังได้อย่างเท่าเทียมกัน แต่ยังไงแล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมที่จะแสดงถึงความรัก ถึงความต้องการในใจของเราออกไป ถ้าหากตราบใดที่มีความเข้ากัน แต่เรานั้นเก็บความรู้สึกซ่อนงำความรู้สึกภายในใจเอาไว้ มากกว่าการที่จะแสดงออกไปในตรงนี้ ก็แน่นอนนะคะว่าอีกฝ่ายหนึ่งมักจะไม่ได้รับรู้ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น ในลักษณะที่ว่าจะให้เขาคาดเดา แต่ปรากฏว่าเขาไม่สามารถรับรู้ได้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็อย่าลืมที่จะ แสดงในตรงนี้ออกไป และก็ Worth Waiting for ในตรงนี้คุ้มค่าแก่การรอคอย การเริ่มต้นใหม่ คุณก็ต้องรอคนที่ดีที่สุดหรือมีการเลือกค้นหา เฝ้ารอคอยคนที่ดีที่สุดสำหรับคุณที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ในตรงนี้ นั่นแหละคุ้มค่าแล้วนะคะ ที่คุณนั้นรอคอย หรือเป็นการที่คุณนั้นห่างกันออกไป และกลับมาเพื่อเป็นการแก้ไข ก็เวลาเหล่านั้นแหละเป็นเวลาที่คุณนั้นคุ้มค่าและกับการที่จะรอคอยในตรงนั้น คุณอาจจะแยกย้ายกันไป ผิดใจกันไป แล้วคุณก็ไปทำหน้าที่ของตนเอง พอทำแล้วทำได้ดีแล้วประสบความสำเร็จแล้ว หรือพึงพอใจในตนเองแล้วในตรงนั้น แล้วกลับมาแก้ไข แล้วก็ยังพอมีโอกาส ซึ่งกันและกันในบางเคสที่กลับมาและแก้ไขกันได้ ในตรงนี้ก็เป็นช่วงเวลาดีๆ ที่ ที่คุ้มค่าต่อการที่จะรอคอยนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วเรามาดูกันนะคะว่าโซนจิตวิญญาณจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ไพ่โซนจิตวิญญาณกำลังจะบอกอะไรกับคุณ Divine Masculine นะคะ Variant Soul Song Meditation นะคะ Meditation โอเคนะคะเราก็ในตรงนี้นะคะอยากจะบอกว่า พลังงานของคุณเป็นพลังงานที่เข้มแข็ง พลังงานรักตนเอง พลังงานที่มีความสุขได้ด้วยตัวของคุณเอง แค่คุณนั้นทำความสุข แล้วก็ตั้งสมาธิ มีสมาธิ มีความโฟกัสอยู่ที่ตนเอง คุณก็สามารถที่จะมีความสุขได้แล้วนะคะ จริงๆแล้วคุณนั้นไม่จำเป็นความสุขจากไม่จำเป็นที่จะต้องร้องขอหรือต้องการความสุขจากใคร คุณเพียงแค่ตัวคุณเองเท่านั้นเลย คุณก็มีความสุขแล้วนะคะ คุณรักสงบนะในช่วงนี้นะคะ Alignment นะคะ บางทีบางครั้งการที่คุณนั้นโฟกัสอยู่กับตนเองมากๆ หรือให้เวลากับตัวเองเยอะๆ ใช้เวลากับตนเองทบทวนเรื่องราวต่างๆอยู่ตรงนี้ มันอาจจะทำให้คุณนั้นพบเจอสิ่งใหม่ๆ หรือสิ่งต่างๆในชีวิตก็ได้นะคะ ในตรงนี้เนาะ หรือบางทีบางครั้งบางท่านอาจจะ เหมือนกับอาจจะทำอะไรอยู่ในตรงนี้มีธุรกิจส่วนตัวอยู่ในตรงนี้มีเวลาให้กับตนเอง มีเวลาทำสมาธิ หรือสงบอยู่สักพักหนึ่งในตรงนี้นะคะ ไม่มีใครมารบกวน คุณก็อาจจะมีปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่า เอ้ย ฉันควรที่จะทำแบบนี้นะ สินค้า Product ในตรงนี้สามารถต่อยอดได้ ฉันอาจจะเปลี่ยน Product ใหม่ จากเป็นสีนี้ก็กลายเป็นอีกสีหนึ่ง อันนี้มันสีทึบไป อันนี้สีสว่างดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือ อาจจะ เป็น ชุดขนม อาจจะเป็นชิ้นเล็กๆ ก็อาจจะเพิ่ม ขึ้นมาเป็นชิ้นใหญ่ๆ หรืออาจจะตกแต่งสีสันขึ้นมาหน่อยเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าขึ้นมาได้ อาจจะเพิ่มขึ้นมาแค่เล็กน้อยแต่สามารถเพิ่มมูลค่าได้มากเท่าตัวเลยในตรงนี้ก็ได้นะคะ คุณอาจจะมีไอเดียปิ๊งไอเดียอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ คุณจะได้พบเจอสิ่งใหม่ๆที่นำพาคุณนั้นไปสู่การพัฒนาอีกขั้นหนึ่งในตรงนี้ได้ นะคะ